น่ะเบอร์สี่นี่รุ่นไหน เบอร์สี่นะ นี่
ทักทายกับผู้รักษาประตูครับทางด้านสวาย หลุดลอย ด้านหลังไป กลับมาดูครับในเวลาครึ่งหลังครับจะแก้เกมกันยังไงครับไพรบึงเบอร์สิบห้า เรเกอร์สวายนำไปแล้วครับหนึ่งศูนย์ ประเภทประชาชน ขอบคุณนะครับ ทุกแรงใจครับ ให้ กองเชียร์ นะครับทั้งสองทีมนะครับ จากปากกาสนามไม่ผ่านของ เอ้าลูกเดียววืดไป เปิดก็จะ หลุด ถึงผู้รักษาประตูคว้าได้ ตกมาตกผ่านลูกนี้เร็วหมายเลขเก้าเก้าเอ้าล้ำหน้าครับ ติดไฟแดงครับทบสองลูกอีสานแพ้ ช่วยสามจังหวัดชายภาคใต้ครับกำลังน้ำท่วม ได้เตะลูกล้ำหน้าครับ ของไพรบึงโบสิบห้า เปิดมาอีกครั้งหนึ่ง ไม่ผ่าน หมายเลขอ้าว บากติดเบียศักดิ์ ตกมาทางด้านหมายเลขสองเร็วครับหมายเลขสองของไพรบึงโบสิบห้าทุกคนอินเดสะ ไปลูกนี้อ้าวได้ฟาวครับ
จอละจอละจอละ เข่งคุมมาสมาตู้เข่ง
ขอโปรดความมือกันครับก็สำเร็จนะครับนักกีฬานั้น เชื่อที่ว่าเชื่อความสัมพันธ์อันไมตรีหนึ่งเดียวครับในชุมชน นะครับสมัครสมานสามัคคี ได้ลูกฟาวลูกปีแค่กับระยะสิบห้าหลาผ่านลูกนี้มาไว้อย่าง โอ้ ผู้รักษาประตูดิ เดี๋ยวครับสวาย จุดโดกมาขึ้นโบยครั้งหนึ่งของ สวายในลูกปัดเลี้ยงอิง ผ่านไปลูกนี้ ตกมาก็อดิศักดิ์ ไม่ผ่าน ดินเปิดมาทางด้านขวาเพื่อรับเพื่อนของหมายเลขสอง ไพบึงหมู่สิบห้า
เจ็บขาแล้ว
โดนตัดออกได้ไปนิดเดียวครับ
เวรวางเบอร์สองรถ
ผ่านด้านหลังของสวาย
จำท่าเบี้ยหรือใช่กันนวดลงกับท่า
เปิดมาจุ่มมาอีกครั้งหนึ่งหมายเลขหกก็ไม่ผ่าน
ลูกจะปล่อยโมมันปล่อยโมมันแดงดิ
ไพรบึงหมู่สิบห้า เตรียมเรือดูเพื่อตอบมาให้อีกครั้งหนึ่ง เปิดไปเองครับไพรบึงหมายเลขสองตัดลูกดีว่างั้นแม่ เข้าซองผู้รักษาถูกคว้ามาได้ครับ
เข่งเข่ง
จุดโด่งเร็วทางด้านสวายมาแล้วครับหมายเลขเจ็ดเจ็ดหนึ่งสองอริศักดิ์ อ้าวหาบอลไปเจอลูกนี้
ไม่เลย
ไม่ผ่านเอ้าปรีชา ตัวใหญ่ตัวหนาไม่ผ่านสวายอีกครั้งหนึ่งผ่านไม่ผ่าน แดนหลังของไพรบึงบูส สวายได้ลูก ไม่ผ่านแดนหลังของไพรบึงบูสิบห้าหมายเลขสองเก็บลูกบอลด้วยครับ สวายได้ทุ่ม
โอ้เจ็บเข่ง
ทุ่มมาขึ้นหลังให้เพื่อนอีกครั้งหนึ่งหมายเลขห้า ไพรบึงได้ลูกอีกครั้งหนึ่งอ้าวลูกออกครับ สวายได้ทุ่ม ทุ่มผิดครับ
กำลังเจอกำลังเจอ
ไพรบึงหมู่สิบห้าได้ทุ่มครับ หมายเลขแปด บุญเกิดสุดา ทุ่มมาเกิดอีกครั้งหนึ่งทุ่มมาไกลเพื่ออีกครั้งหนึ่งของสวาย ไม่ผ่านหมายเลขสิบสี่ โดนทัด แดนหลังตัวสูงตัวยาวครับกัดมาทางด้านซ้าย ไปเลยครับหมายเลขเจ็ดของสวาย เกิดมาเข้าซองผู้รักษาประตูไม่ ดับ ทำบอลได้ดีครับผู้รักษาประตู โลกกระโดดมาอีกครั้งหนึ่งโอ้โห รับอย่างสวยงามครับของสวาย
เข่งเข่ง
เปิดมาทางด้านขวาให้หมายเลขเก้าเก้าไปเองไปแล้วผ่านไหมลูกนี้หนึ่งต่อสอง ลูกยังไม่ออก ตัดเข้ากลางให้เพื่อนอีกครั้งหนึ่ง มา ไปเองไม่ผ่านสวายสวายเปิดมาทางด้านหมายเลขเจ็ดเจ็ดปาลูกนี้ส่งมาอ้าว โอ้ หมายเลขเจ็ดของสวาย รัฐวิทย์นะครับ รัฐวิทย์
เออมันกัดหน้าเลิกสกอร์เนาะ
สกอร์บอร์ดขึ้นด้วยครับ
รวยจะโชว์หลักอะไร
หมายเลขสองก็ทักทายกับผู้รักษาประตูครับปล่อยออกด้านหลังไป ธนกรยินเดชะ
สระเอ
ได้การเตะลูกทีมเปล่าจากเขตประตูของสวาย เอฟซี จุดโดกมาให้ทางด้านไม่ผ่านอดิศักดิ์ ไปบึง หมายเลขหกขึ้นโดยครั้งหนึ่งไปแล้วทางด้าน เขาซองผู้รักษาประตูคว้าได้ครับ ดึงกระจุดมาทางด้านไม่ผ่านเอ้าหาบอลไม่เจอครับหนึ่งต่อสอง เปิดมาไปทางด้านหมายเลขเก้าเก้าตัดมา
กรอยกรอย
ตัดเข้ากลางให้เพื่อนหมายเลขหกหกมาทางด้านไม่ผ่านของไพรบึงหมู่สิบห้า เก็บลูกบอลด้วยครับ จุ่มไกลมาให้เพื่อนอีกครั้งหนึ่งถวายไปเองครับหมายเลขหกไม่ผ่านปรีชา วืดไปอ้าว อดิศักดิ์ตัดลูกนี้ เปิดไปทางด้านซ้ายครับ สวายได้จุ่ม จุ่มมาให้ทางด้านหมายเลขสิบห้าไปแล้วครับสวายตัดกลางมาให้หมายเลขหกหกปันลูกนี้โอ้โห ข้ามเหยียดเสาไปทีเดียวครับ
คือมันจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนละหุ้นวันเนี่ยปอนด์แล้วตัวทบมาเลย
ได้ ตั้งเตะลูกที่ปลายจากเขตประตู มาทางด้าน สวาย สวายไม่มีตัวเสริมก็ตัดลูกนี้ออกนั่นไปไพรบึงหมู่สิบห้าได้ทุ่ม
ยูมาได้กินเริ่มเตือน
ทุ่มมาก็ปัดให้ทางด้านหมายเลขห้า ตัดเข้ากลาง จึงเรื่องดูเพื่อน ทางด้านเบรกให้ทางด้านหมายเลขห้าอีกครั้งหนึ่ง ไปเอง ไม่ผ่านสวายครับทุ่มกินแดนไปเรื่อยๆครับของไพรบึงหมู่สิบห้า
มูรวมชาวบ้านคือ
ทุ่มมาตัดลูกนี้ สวายได้ทุ่มครับ
ตีสองห้าตีสองห้า
ตัดบอลออกข้างสนามไป ทุ่มโด่งมาอีกครั้งหนึ่งไม่ผ่านตัดเข้ากลางครับสวาย
เอ้ยเอ้ยเบอร์สิบ เบอร์แปดเบอร์แปด
ไม่ผ่านปรีชาแดนหลัง หาบอลไม่เจอเปิดไปทางนั้นอีกครั้งหนึ่ง ไพเบิงได้ลูกเดิน ไม่ผ่านหมายเลขสามของสวาย บอลเตียนอยู่ในแดนของสวายอยู่นะครับมาลูกนี้โอ้ ตัดลูกนี้ออกนู่น เก็บลูกบอลด้วยครับ
ไหนเบอร์สอง หนึ่งสอง อันนั้นไม่ใช่ห้าป่ะ อ๋ออ่ะ อ่ะกันตรอยเนาะเออ เอ้ยมันก็อันนี้เลขซ้ำอ่ะ
เอาได้ทุ่มครับสวาย สวายเกิดทุ่มมา เอาได้ทุ่มครับของไพรบึงหมู่สิบห้า ทุ่มเร็วมาให้หมายเลขสองผ่านไม้ลูกนี้ปิดวิ่งผัดมาอีกครั้งหนึ่งไพรบึง โดนแต่ออกด้านหลังไปครับได้เปลี่ยนลูกฮันเดอร์ครับของไพรบึงหมู่สิบห้า
เอ้ย ไอโฟนของเริ่มเริ่ม
เปิดมาลูกนี้หาบอล ลูกยังไม่ออก บอลมาอีกครั้งหนึ่งอดิศักดิ์ อดิศักดิ์ก็ตัดมาก็ไม่ผ่านสวายเปิดมาทางด้านซ้ายอีกครั้งหนึ่งอัดแม่ ลูกฉลับเปลี่ยนตัวครับ หมายเลขเจ็ดออก สิบหกเข้าหมายเลขสี่ออกสิบสามเข้าครับ
เพื่อนห้องนะ
ไพรบึง
โต๊ะ
อดิศักดิ์ออกปรีชา ออกนะครับ
โต๊ะแล้ว
สิบสามเข้าสิบหกเข้า
ชื่อเจ้
ชุดนักกีฬา
รวมเยียหมดแล้วดิปรีชา
ต่อมาเลย
รถซ้ำตอน
อาวุโส
เกิดมารถตามตา ตะดาวตะดาว
ไปที่ เห็นเห็นว่ากูถ่ายวิดีโอ
คอรถสามสิบ
มึงมึงว่างแท้
ได้จุ่มครับ
ๆบาปตะโดง
ทุ่มมา ไม่ผ่าน
สิบสองฮะ
เดินแต่ออกกลับไปครับได้ทุ่มอีกครั้งหนึ่งครับของสวาย
จับเที่ยงเดียวเที่ยงแน่กัน สาม
นาที
ยี่สิบนาทีถึง
ไปรำได้ทายครึ่งละยี่สิบห้าเลยสาม
จุ่มมาให้ ก็จะให้เพื่อนครับหมายเลขเจ็ดอ้าวหมายเลขเก้าตัดบาร์อีกครั้งหนึ่งไปเองลูกนี้ ได้ฟาวล์ครับ
หน้าเท้าซ้ายไหมยุดเลย
เอาตะคิวรับประทานเปลี่ยนตัวครับ
หน้าซอปรับเดินหน้าซอ
สวายหมายเลขเก้าออกสองเข้า
บอลใจหน่อยนะบอล
บังโดงมาจกมาเจ๊งเวอ
จบมั้ง
เหรียญ
ขอบคุณครับที่เก็บลูกบอลให้ครับ
เอาหุ้นอ่า
หน้าโจ้
เก้า อ้อยหน้า
ได้ลูกฟาวครับ
มันได้คงโจซัน
ในแดนของไพรบึงโบสิบห้าครับ ระยะยี่สิบหลา
อย่าไปปะทะกับเขานะ
หมายเลขเจ็ด
พูดเอง
ปั่นลูกนี้ รัฐวิทย์นะครับ
รุ่นสิบเปได้สิบเปได้ไหม
รัฐวิทย์ปั่นลูกนี้โอ้ ดูแล้วครับ ยอด ต้นขี้เหล็ก เอาเก็บลูกบอลด้วยครับมารดา
เรียนรู้
ไพรบึงหมู่สิบห้าได้จังเตะลูกที่เปล่าจากเขตประตู
จำตอนนี้ก็ได้
เปิดมาทางด้านไพรบึงหมู่สิบห้าเปิดมาทางด้านซ้ายขวาอีกครั้งหนึ่งไปเลยครับผ่านไหม เปิดอีวิ่งจีครับลงไปใหม่ครับไพรบึงหมู่สิบห้าหมายเลขสิบสาม เร็วครับเกรียงไกร
สู้
เกรียงไกรเจนมาก
เรียนหน้าเตี้ยเป็นตะลงตะลง
ได้ทุ่มครับไพรบึงหมู่สิบห้า
เต้คุยเปลี่ยน
ทุ่มมาก็ไม่ผ่านสวายครับขึ้นบน ได้ทุ่มอีกครั้งหนึ่ง
ได้ได้จำมาตรงเรียนรวบเรียนปุ๊บเรียนนั้น เดี๋ยวบ้านคนเลี้ยงเบอร์น้องมุนรุยตัวตัวยังตัว
ไพรบึงหมู่สิบห้าทุ่มมา ไปบาดดูเพื่อนครับบาดมาหมายเลขสิบสี่ตีแตกมาอีกครั้งไม่เสริม โอ้ เปลี่ยนตัวครับ หมายเลขสิบแปดออก สิบสองเข้า สวายครับ
เข้าลิงแบงเด้อ
หมายเลขสามออก สิบห้าเข้าครับสวาย
สิบห้าสิบห้า
นะครับแดนหลัง นี่ก็มาแล้วนะครับธีรพัฒน์สุภาพหมายเลขสิบสอง ทีม ดูจูเนียร์สิบสองปีครับลงไปแล้วครับเสริมแต่งครับและได้แชมป์มาจากจังหวัดขอนแก่น หัวแก้วหัวแหวนของธวัชชัยสุภาพ เปิดมาลูกนี้ฉลับออก ได้จุ่มครับ สวาย
ปอนขึ้นเลยก็ได้ปอน นู่นเลย
สวายทุ่มไปให้เพื่อนครับบันด้านหมายเลขเจ็ดเจ็ดมาอีกครั้งหนึ่ง มือเจ้ติดหมายเลขสองปัดลูกนี้ขึ้นมา ได้ฟาวล์ เปิดไปทางด้านหมายเลขห้าของไพรบึงคืนหลังมาให้เพื่อนอีกครั้งของไพรบึงเบอร์สิบห้า กลับมาให้สิบสามไปเอกไม่ผ่านสวาย สวายไปเลขเจ็ดต่อขึ้นมาที่ด้านหมายเลขสองไปอ้าวล้ำหน้าครับติดไฟแดง
ไปแล้ว
ไปไม่ได้ครับผู้ช่วยผู้ตัดสินยกธง
ดูลำตีบนะ
ล้ำหน้า ถัดมาอีกครั้งหนึ่ง ถวายได้ลูกหมายเลขสอง มาทางด้านหมายเลขเจ็ดเจ็ดปาอีกครั้งหนึ่งไม่ผ่าน ตัดเข้ากลางครับสวาย มาต่อบอลดีครับของเกิดเข้ากลางให้ธีรพัฒน์ไหม ไม่เข้าใจกันครับ ดิ่งปัดปีกร้อยหมายเลขห้าวิ่งเร็วครับโอ้เร็วเกิดมายังหนาส่งมาไปไงป่าตรงนี้ตรงนี้โอ้ หมายเลขห้า หลักอยู่ในแดนหลังครับ เสริมแต่ง โอ้
อืม
นิดเดียวครับ
เอาน้ำไหม
ไปในเบอร์ผู้รักษาประตู ดูเพื่อนด้วยครับ ไม่สบายครับตะคิวรับประทาน
พี่เรียกมากโอ้ยพัง
ดูด้วยครับ
โกยบ้าง โกยเบยเบย
สกอร์ตีตื้นไปแล้วครับสามศูนย์ สาม
จับสัน
ขอบคุณนะครับหัวหน้าแมนยูครับมา
จำเรายี่สิบสันกับบ้าน โอ้
ให้กำลังใจทุกวันนะครับ ถึงแม้วันหยุด ไม่เป็นไร ด้วยใจนะให้พี่น้องเราท้องที่ท้องถิ่น สร้างสีสันให้กับพี่น้องเราทั้งสิบเอ็ดชุมชนนะครับ
โอ้เด็กน้อยเด็กน้อย
เปลี่ยนตัวครับ หมายเลขสิบออกสิบสี่เข้าครับสวาย ตะคิวหกเจิงเกท้อย
ไปชี้ไป
ยี่สิบเหรียญ
น่าจะเป็น แพทย์สนามวันเพ็ญเดือนสิบสองมั้ง <laughs> ดูด้วยครับ ถ้าไม่ไหวก็ประคองเลยครับวันเพ็ญ
เยอะบ้านพวกไปเรียกกันละ ไปชี้เดินไปเลยไปข้างหลังไปเลยไป
ดูเพื่อนด้วยครับเออเอาขยับลูกขยับนะครับตะคิว กำเนื้อฉีกนะครับ
ไปเลยไปเลยไปไป
เปิดมาทางด้านขวาให้เพื่อนครับหมายเลขสอง หมายเลขสองลูกจับ ไม่ทันนะครับลูกฉลับออกด้านข้างไป เอาได้ทุ่มครับสวาย สวายทุ่มมาทางด้านลูกนี้ ได้ฟาวล์ครับ หมายเลขสิบหก สันติ สันติก็ ขึ้นหลังไปให้ผู้รักษาประตู เปิดไปทางด้านไม่ผ่านทพัฒน์อีกครั้งหนึ่ง สวายขึ้นมงออกมาทางติดของไพรบึงหมู่สิบห้า ตัดสินใจลูกนี้ออกข้างไปครับได้ทุ่มครับสวาย หมายเลขห้า
โนเปลี่ยน ตะกูเวลาโน
ทุ่มมาให้ตวัด
โตเฮ้ย
ก็ไม่ผ่านเปิดมาทางด้านติดหมายเลขหกของสวายครั้งหนึ่ง เปิดเปลี่ยนอยู่กลางสนามบังผ่านไหมลูกนี้ เปิดมาทางด้านขวาให้เพื่อน หมายเลขเอ้าล้ำหน้าครับ จับล้ำหน้าด้วยเปลี่ยนตัวครับ
ลำหน้าอะไรอ่ะ
หมายเลขหกออก สิบเจ็ดเข้าครับสวาย
ลำอะไรอ่ะ
โอ้ไอ้หนุ่มผมจุกออกมาแล้ว
วู
<laughs>
้
แม่
ยังไม่ลำเลย
คนเก่าๆครับหมายเลขหก
เออ
อดิศร ตัดมาอีกครั้งหนึ่ง
กูจะเป่าอย่างเดียวเลย
ไม่ผ่าน หมายเลขสิบเจ็ดลงไปใหม่
เหี้ยกรรมการ
ปัดไปเจตพัฒน์แม่ปั่นลูกนี้กระจายเพื่อให้ทางนั้น ไม่ผ่าน ปั่นลูกนี้ก็ออก เก็บลูกบอลด้วยครับบีดา
ลืมโดดวะ
เคยเจ้าแม่ก็บ้านไม่ไล่มา
เก็บลูกบอลด้วยครับอยู่ไหนเอ่ย
ตึกตึกตึกละ
แม่เนี่ยบ้านรีปูน
โอ้นึกว่าไป กราบโปงแล้ว สวายเนี่ยทุ่มครับ สวายทุ่มมา ไม่ผ่าน ของ ได้ฟาวล์เข้าด้านหลังครับ เอาเก็บลูกบอลด้วยครับฝั่งโน้น บิดาครับ
ลาเที่ยวะ
ได้ตีลูกฟาวล์ลูกฟรีคิกครับไปแดงของไพรบึงหมู่สิบห้าครับหมายเลขสอง ธนกร ปั่นลูกนี้มาไว้ไกลผ่านไหมลูกนี้ส่งคืน โอ้เข้าทางไม่ทัน หมายเลขสิบสามเอาได้ทุกครับไพรบึงหมู่สิบห้า
แล้วสุดท้ายบอลพลีต้น
ถูกมา
ฮะ
บอลตู้
ไปเอง ไม่ผ่านไหม ได้เตะลูกกันเดอร์ครับทางด้านไพรบึงหมู่สิบห้า
เริ่มเลย
ถึงลังเลย
เริ่มเริ่มสามนาทีแล้ว
อืม ยี่สิบเอ็ดแล้วน่ะ ยี่สิบเอ็ดนาที
หยุดง่ายๆหยุด
โอ้
อ้าวลูกฟุตบอล
ไม่เป็นไรสบายแล้วสบายสบายเบาเบา
อ้าวได้ทุ่มครับไพรบึงหมู่สิบห้า เปิดมาทางด้าน ไม่มีโอ้
เบาเบาเบา
ปล่อยให้ออกด้านหลังไปครับ เลยตั้งเตะลูกเก็บปลาจากกีประตูครับของสวาย
ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น เออบอลโอ้ย
ปั่นมาทางด้าน เบรกก็ไม่ผ่านไพรบึงหมู่สิบห้า ลูกกระโดดขึ้นหลังไม้อีกครั้งหนึ่งตัดเข้ากลาง เปิดไปทางด้านหมายเลขสองวิ่ง
ต้อง
ตรงแรง เปิดไปครับ
แค่นั้นแหละ
วิ่งไม่ทัน ลูกกลมๆครับมันเร็ว
สบาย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 
เปิดจนเร็งดูเพื่อครับผู้รักษาประตูของสวาย เอฟซี
บอลได้หน่อยบอล
เปิดมาทางด้านขวา ตัดมากลางทางด้านอีกครั้งหนึ่งจับบอลไม่อยู่เปิดให้หมายเลขสิบสอง
ขึ้นเลยบาน
ต่อบอลมาทางด้านเปิด
บานขึ้นเลย
ง่ายบอล
ตกกลางมาให้ทางด้าน เออ แม่ธีรพัฒน์นี่ ทางด้านหมายเลขสองสองไปอีกตัดมาลูกนี้ไปอีกไว้ไกลตัวเกินมา <laughs> ไม่ผ่านหมายเลขสิบเอ็ดครับของสวาย ได้ทุ่มครับไพรบึงหมู่สิบห้า สุ่มมาตัดมาอีกครั้งหนึ่งหมายเลขสอง ปั่นลูกนี้ ลูกยังไม่ออก ธีรพัฒน์ตัดลูกนี้ออก
เจ็บไหม
เก็บลูกบอลด้วยครับเอาได้ทุ่มครับไพรบึงหมู่สิบห้า
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ทุ่มมาเปิด ลูกนี้ปาบอลกระดันออก
โอเคใบล่าง
เอาได้ทุ่มอีกครั้งหนึ่งครับ ไพรบึงหมู่สิบห้า
โอเคใบล่างเอาเล่า จบกี่นาทีครับอาจารย์
บึงหมู่สิบห้าเปิดมาเองไม่ผ่านสวาย
โอ้
สวายได้ลูกไปแล้วก็ไปบึงหมู่สิบห้าหมายเลขห้า
คลาดูแต่จอโน
มาเปิดต่อบอลสั้นๆตัดเข้ากลางไม่ผ่านด้านหลังอีกครั้งหนึ่ง สวายได้ลูกครับเปิดทางด้านปีกซ้ายหมายเลขเจ็ด เจ็ดจับบอลอยู่ส่งไม่ผ่านไหมลูกนี้โอ้ไม่ผ่าน ถึงหลังมาให้เอ้าไม่เข้าใจกันครับสวาย โอ้
เบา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 
ให้บึงตัดสินใจลูกนี้ออก
ห้าทนกันเรียกบานให้เด้ง
เข้าไป
พอแล้วพอแล้วเบาเบา
หมดแล้ว เป็นประตู
เออ หกเลยประตูเลย ต่อยกี่กับบ้าน
ได้เตะ ลูก ล้ำหน้า ของไพรบึงหมู่สิบห้า
ไปเล่นหน้าที่ตัวนี้นะฮึ
เวลาสามนาที
เปิดลงมา มาทางด้านไพรบึงหมู่สิบห้าได้ปัดเบอร์เปิดมาให้เพื่อนครับไม่ผ่านโอ้ แดนหลังของสวาย ทดเวลาบาดเจ็บสามนาที
ไม่ต้อง
ในเวลาครึ่งหลังครับเปิดมาทางด้านไม่ผ่าน สวาย
กรอยครับ
ไม่มีตัวเสริมของสวาย
ปานได้ได้ปาน
อีก หมายเลขสองของไพรบึงหมู่สิบห้า
เอาจี๊ดจี๊ดอ่ะวิ่งหน่อย
หยิบไปเองครับเลี้ยงผ่านผ่านไหมลูกนี้
สองคู่สอง
เปิดไป โอ้ ได้เตะลูกฮันเดอร์ของไพรบึงหมู่สิบห้า
ไม่ลงก็ไม่เป็นโซเท ចង់ពីយើងមកលេងចង់ពី
ทดเวลาบาดเจ็บสามนาทีในเวลาครึ่งหลัง
เอาเกบังเลยเกบังละ
สกอร์ก็นำอยู่เลยครับสามศูนย์
มายิงนะครับ เออพี่เอ้ยสบายเลย
หมายเลขสอง
บนน้องบนน้อง
เปิดมาก็ติด
เออ
สวาย
รบ
วิ่งเร็วครับ ผู้ใหญ่ธีรพัฒน์ไม่ผ่าน
เอาเกบังละเต้า
ไพรบึงเปิดมาด้านนี้ก็ส่งขึ้นเอ้าหล้ำหน้าครับ หมายเลขห้า
เออง่ายๆ
ลูกล้ำหน้า
สบายสบาย
เปิดส่งทางด้านซ้ายอีกครั้งหนึ่งของสวาย มา ส่งมาทางด้านของไม่ผ่านครับติดของไพรบึงหมู่สิบห้า โดนท่านนิดเดียว ต่อไปอีกครั้งหนึ่งไพรบึงหมู่สิบห้าได้ลูกอีกครั้งหนึ่งไปผ่านไปตัดเข้ากลาง
ดีแล้ววะ
อ้าวไม่มีเพื่อนครับ ต่อมาถวายได้ลูกไม่ผ่านหมายเลขสอง
เอาบอลหน่อย เออ
ไพรบึงได้ของบอลผ่านไหมว่าจะไปเองผ่านไหมลูกนี้วืดไป เปิดมาก็ติดสวาย ไม่เข้าใจกันครับแต่จะให้เพื่อนทางด้านปีกขวา ไพรบึงหมู่สิบห้าได้ทุ่มครับ
นาทีให้มานาทีมานาทีมา
ทุ่มมาตัดมาอีกครั้งหนึ่งไม่ผ่าน
มานาทีมา
ถวายไปเองตัดลูกนี้ บืดไม่ผ่านด้านหลังของสวาย
เอาเกใบล่าเกใบล่า
ขึ้นหลังมาให้เพื่อนทางด้านสวาย อีกครั้งหนึ่ง เปิดจากด้านซ้าย ลากไปเองครับทางด้านหมายเลขห้า
เอายืเอาลำหน้าเต็ม
ขึ้นมาทางด้านปีกไปแล้วครับบ้าไปแล้วอีกครั้งแม่ เดินหลังไพรบึงหมู่สิบห้าครับหมายเลขแปดตัดบอลออก
โทษโทษ
เก็บลูกบอลด้วยครับบิดา
ลูกคอนลูกคอน
บาดให้บาดให้บาดให้ เดี๋ยวลาน้ำพลม
เตะมุงวันเตะมุงวัน
อ้าวทุ่มติดครับ
ตบมือ
ทุ่มมาติดสวายอีกครั้งหนึ่งขึ้นหลังมาให้มาไพรบึงหมู่สิบห้า ตัดเข้ากลาง ตัดเข้ากลางมาอีกครั้งหนึ่งเปิดมาทางด้านขวาให้เพื่อนครับหมายเลขสอง สองไปเองอาจไหมลูกนี้แม่
เป่ากี่โมง
เดินหลังครับหมายเลขสิบเอ็ดของสวายตัดบอลออก มาได้เตะลูกกันนะครับ
อ๋อทดไปเรียบร้อยนาทีบอก โอ้ยสวม
นี่ทีมแรกนะครับ ก็ผ่านนี่ก็ทีมคู่ที่สองนี่ ปั่นลูกไปลำลูกนี้ <laughs> เข้าซอกคู่ละสามถูกคว้าได้ครับ จุดโด่งอ้าวหมดเวลา